ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนจัดเลยทีเดียวนอกจากค่าไฟจะปรับเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับค่าน้ำก็ส่อแววว่าจะปรับสูงขึ้นเช่นเดียวกันล่าสุดทางการประปาก็เตรียมจะยื่นเรื่องเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับปรับขึ้นค่าน้ำครับจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อตลาดอุตสาหกรรมอาหารซึ่งต้องใช้น้ำเยอะทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าพอราคาค่าน้ำซึ่งเป็นต้นทุนวัตถุดิบนั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อไปยังต้นทุนสินค้าต่างๆนะครับเพราะว่ามีการใช้น้ำเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะฮะเป็นต้นทุนตั้งแต่ร้อยละห้าถึงร้อยละสามสิบเลยแหละครับ ท่านวิสิทธิ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยและนายกสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทยและท่านนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปท่านได้เปิดเผยว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับมีกระแสข่าวว่าทางการประปาเตรียมเสนอรัฐบาลใหม่ปรับขึ้นค่าน้ำประปาครับโดยอ้างว่ามีต้นทุนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบห้าถึงยี่สิบนะครับและจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตในอุตสาหกรรมอาหารเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากว่าอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยนะครับมีต้นทุนการใช้น้ำเฉลี่ยสูงถึงร้อยละห้าถึงร้อยละสามสิบครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตน้ำดื่มนะฮะและเครื่องดื่มนั้นจะได้รับผลกระทบมากที่สุดครับเพราะว่าใช้น้ำปริมาณมากในเบื้องต้นคาดว่าภาคธุรกิจนั้นอาจจำเป็นต้องปรับขึ้นราคาสินค้าในกลุ่มที่มีสัดส่วนใช้น้ำเป็นต้นทุนในการผลิตที่มากกว่าร้อยละสิบนะครับปัจจุบันภาคธุรกิจนั้นได้รับความเดือดร้อนจากค่าไฟฟ้าสูงอยู่แล้วนะครับหากมีการปรับขึ้นค่าน้ำประปาอีกก็จะเป็นการซ้ำเติมการค้าครับและอุตสาหกรรมของไทยที่กำลังฟื้นตัวจากการระบาดทำให้ฟื้นตัวได้ช้าลงไปอีกนะครับจึงวอนขอรัฐบาลอย่าเพิ่งปรับขึ้นค่าน้ำประปาครับ อย่างไรก็ตามนะครับการปรับขึ้นค่าน้ำประปานั้นจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาอีกครับในภาคเกษตรของไทยนะฮะโดยเฉพาะเกษตรกรที่ทำการเกษตรในพื้นที่นอกเขตชลประทานรวมทั้งปีนี้ยังมีแนวโน้มจะเกิดปัญหาภัยแล้งจากปรากฏการณ์ลานิโญด้วยนะครับและจะส่งผลกระทบทำให้ผลผลิตสินค้าการเกษตรของไทยนั้นลดน้อยลงมากกว่าปกติครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ